สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็สิพามาเฮ็ดกับข้าวที่ง่ายๆ แต่ขอบอกเลยว่าอร่อยมากเลยจ้า เนื่องจากมื้อก่อนเด้อค่ะ ไปเก็บดอกแคมาเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง แต่พอดีว่ามันมีน้ำพริกกะปินะคะ และเฮาก็เป็นคนที่บ่กินชะอมเนาะ ก็เลยหาเมนูไข่เด้อค่ะที่มากินกับน้ำพริกกะปิ ก็เลยได้เมนูนี้นะคะ ไข่เจียวดอกแคจ้า เฮ็ดคือจั่งไข่เจียวปกติเลยเด้อค่ะ ไข่เจียวใส่ชะอมบะอิหยังปกติปรุงใส่ผงนัวน้ำปลา ผู้ใดมักเครื่องปรุงอิหยังก็ใส่ได้เด้อเลยจ้า ก็มาทอดไข่จั่งซี้นะคะ กินกับน้ำพริกกะปิค่ะ อ่า วิธีการที่สิเฮ็ดให้ดอกแคบ่ขมนะคะ ก็คือเฮาสิดึงเกสรที่อยู่ตรงกลางเด้อจ้า เป็นเส้นยาวๆนะจ้าออกเด้อ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ดอกแคเฮาขมนะคะ เนี่ยก็ทอดไปเรื่อยๆจั่งซี้เลยจ้า น่ากินบ่ ก็เพิ่งเคยทำครั้งแรกเด้อจ้า ก็บ่รู้ว่าบ้านใดครัวใดอาจสิเคยเฮ็ดมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าก็โดยส่วนตัวก็คือยังบ่เคยเฮ็ดเนาะ ก็อยากสิออกมาแนะนำจ้าว่าเพื่อเป็นแนวทางว่าผู้ใดยังที่ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดจ้า ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เพราะว่ากินกับน้ำพริกกะปิ หรือว่ากินข้าวกับข้าวเปล่าๆกินกับซอสพริกจั่งซี้จ้า ก็แซ่บอีหลีค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็สิมีสีเกรียมๆนี่เด้อจ้า เพราะว่ามื้อนี้อยากกินไข่ที่ออกกรอบๆจักหน่อยนี่ค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิเด้อจ้าที่ตำไว้ บอกเลยว่าแซ่บบักคัก ยังคิดว่าอยากสิไปหาดอกแคมาเฮ็ดกินต่ออีกจักมื้อจักเทื่ออยู่ รับรองว่าเด็ดลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง